รถมีการเก็บงานมาเหมือนทำขายครับ เพราะอะไรครับนี่ดูฮะ นี่คือการพ่นสีครับพ่นสีโป๊ะปิดรอยกดแล้วรู้เลยนี่ฮะเนี่ยพวกบันไดพวกอะไรเดี๋ยวผมจะเก็บให้ใหม่หมดเลย นะครับก็เลยมาให้ดูพื้นฐานรถวันนี้ก่อน
ก่อนที่เราจะใส่ทุกอย่างนะครับ เราถอดปีกนกออกมา ก็ได้ทำการเก็บสี พ่นกันสนิมก่อนที่จะเปลี่ยนบูชยาง ใส่เข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ จานอะไรก็ด้านที่มันไม่ดีเราก็ไปเจียใหม่แล้ว ยังหนาอยู่เราก็เจียได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บสีส่วนอันไหนที่บางเราก็เปลี่ยนเตรียมใส่ยางอัดจระบีทำให้ดีทำให้มั่นใจเวลาเดินทางครับ จะได้สบายใจนะฮะเพราะว่าบางคันไม่เคยทำมาเลย มันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะครับ
วันนี้ผมรับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เข้ามาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถที่จอดนานแล้วก็อยากจะทำใหม่ ด้วยมองจากสีเนี่ยโอเค พื้นฐานยังดีอยู่ แต่เดี๋ยวจะสอบถามลูกค้าว่าต้องการทำแบบไหน อยากเก็บรายละเอียดถึงขนาดไหน ถ้าจริงรถทำขายสมมตินะฮะ ถ้าเป็นรถทำขายแค่นี้ถือว่าดีแล้ว แต่ถ้ารถทำเก็บทำใช้อาจจะต้องมีการพูดคุยกับลูกค้าว่าคาดหวังแค่ไหน เพราะหนึ่ง รถมีการเก็บงานมาเหมือนทำขายครับ เพราะอะไรครับ นี่ดูฮะ นี่คือการพ่นสีครับ พ่นสีโป๊ะปิดรอย กดแล้วรู้เลยนี่ฮะ แตกลายงาตามสีสีมันไม่มีทางจะยืดหยุ่นได้ครับนี่ หนังมันหมดสภาพหมดแล้ว แต่พ่นสีกบมาแข็งปักเลย นี่นะฮะดูเนียนตามากเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้ครับ มันไม่ผ่านครับ ถ้าจะให้ดีเก็บงานใช้ดีๆยาวๆหุ้มใหม่ครับพ่นสีมาทุกคันแล้วครับ ส่วนมากที่ทำแบบขายมานะ แต่เดี๋ยวผมเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยรถสภาพดีอยู่แล้ว แต่เขาอยากจะให้เนียนให้จัดทรงใหม่ อาจจะเปลี่ยนล้อใหม่หรืออะไรใหม่เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าเนี่ยพวกบันไดพวกอะไรเดี๋ยวผมจะเก็บให้ใหม่หมดเลย นะครับ ก็เลยมาให้ดูพื้นฐานรถวันนี้ก่อนว่าการเก็บแบบขายหรือเก็บแบบเนียนต่างกันยังไง ดูวันนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนท้ายคลิปว่าจะออกมาแบบไหนสไตล์ของ Wheelspec เรานะครับ
วันนี้นะครับของก็มาครบๆแล้วนะครับนี่คันนี้ทำชุดไม่ใหญ่มากดูเครื่องของเหลวช่วงล่างบางส่วนนะครับ เรื่องระบบเบรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตามมาคือพวกแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับนะสำหรับหนึ่งสองสี่คันนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะใส่ทุกอย่างนะครับ เราถอดปีกนกออกมา ก็ได้ทำการเก็บสี พ่นกันสนิมก่อนที่จะเปลี่ยนบูชยาง ใส่เข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับจานอะไรก็ด้านที่มันไม่ดีเราก็ไปเจียใหม่แล้ว ยังหนาอยู่เราก็เจียได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บสีส่วนอันไหนที่บางเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่กันเข้าไปในรถกัน นี้นะครับเราก็มาทำเรื่องของเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็พวกเพลาขับนะครับ นี่คือยางเก่านะครับ ยางหุ้มเพลา นี่ฮะคือทำใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เตรียมใส่ยางอัดจระบี แล้วก็พวกนี้เฟืองท้ายเราถอดออกมาล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะค่อยๆประกอบเข้าไปใส่ซีลเปลี่ยนซีลต่างๆ แล้วก็ทำสีเป็นสีดำให้เรียบร้อยนะครับ นี่เพื่อป้องกันการสนิมในครั้งหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานของเรา ในการทำนะฮะ เรื่องของระบบน้ำนะครับ แต่ละคันนะครับรถตามยุคอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหม้อน้ำตาน้ำวาล์วน้ำปั๊มน้ำต่างๆนะครับ ท่อยางต่างๆ ควรทำให้มั่นใจครับ ทำให้ดีทำให้มั่นใจเวลาเดินทางครับ จะได้สบายใจนะฮะเพราะว่าบางคันไม่เคยทำมาเลย มันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะครับ เรื่องของระบบน้ำระบบของเหลวต่างๆ ที่มันรั่วซึมนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้ส่วนมากก็นี่ฮะเป็นของเบนซ์เลยนะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรก็จะเป็นตรงรุ่นเลย เฉพาะเลยนะครับ นี้ช่วงล่างก็เสร็จครบทุกอย่างแล้วนะครับ เรื่องระบบแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ช่วงล่างทั้งหมด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้ภายในครับ เราถอดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ถอดแล้วโล่งๆแล้ว เดี๋ยวเราจะทำภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยถ้าที่ทำสีมาเดี๋ยวเราจะเก็บใหม่ให้หมดให้มันเป็นหนังนุ่มๆไม่แข็งกระด้างเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยพามาอัปเดตกันก่อนว่าช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวทำภายในเสร็จเราจะเก็บสีกัน นะครับ เก็บสีขัดสีธรรมดาพอเพราะคันนี้สภาพดีครับ คงไม่ได้อยู่กับเรานานมาก เพราะว่าไม่มีเรื่องของสีก็จะเร็วมากครับ เพราะว่านี่ครับช่องซ่อมเราเต็มเลยนะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแค่แม็กยางอย่างนี้คันนี้ครับมาเปลี่ยนแม็กยางสี่เส้นเนี่ยพร้อมจบภายในแป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ มีครบวงจรเลยครับ นี่นะฮะฝากมาอัปเดตให้ด้วยนะครับ ว่าร้านเราไม่ได้ทำแค่รถรีสโตร์นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ ทั้งหน้าและหลังร้านค่อนข้างรับรถได้เยอะมากๆนะครับ วีลสเปค โคราชนะครับ นี้นะครับเบาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หุ้มใหม่หมดนะครับ เป็นทรงเดิม หนังสไตล์เดิม มีการปั๊มรูเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป เพราะว่าตอนนี้เราฟอกไปแล้วหนึ่งรอบนี่ฮะขาวสะอาดแล้วแต่รอยที่เป็นด่างๆนี่คือมันเป็นเรื่องของรอยของลายของขนนะครับ เดี๋ยวเราลูบไปก็หายนะครับ เราก็จะไล่ฟอกเก็บรื้อภายในให้เรียบร้อยก่อนทุกอย่างนะครับ แล้วค่อยประกอบเบาะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บเรื่องของงานสีข้างนอกคันนี้เรื่องของล้อครับเดี๋ยวหาล้อใส่กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ล้อที่ถูกใจแล้วก็ยังไม่เจอล้อตัวนั้นนะครับ ก็มาอัปเดตผลงานของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ให้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ วันนี้ล้อก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เตรียมที่จะใส่เข้าไป ตอนนี้เราเลือกเป็น เอส ที ห้า นะครับ เพราะว่า เอส ที สอง ลูกค้าก็อยากได้เป็นขอบ สิบเจ็ด ซึ่งมันก็หาค่อนข้างยาก หาสภาพดีค่อนข้างยาก ไม่ใช่ไม่มีเลย ลูกค้าก็เลยมี choice ให้ผมเป็นขอบ สิบแปด เอส ที ห้า แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ ขยายเบอร์เพิ่มอีกนิดนึง จากเบอร์เดิมนะครับ ที่มันดูห่างจากซุ้มมากไปนะครับ เพราะลูกค้าไม่อยากจะจัดทรง เพราะที่บ้านเนี่ยทางเข้าค่อนข้างเตี้ยนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ล้อนี้เข้าไปแล้วลองดูว่ามัน matching ไหม แต่เรื่องของทรงก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้อาจจะทรงแบบเดิมๆหน่อยไม่ได้โหลดไม่ได้อะไร เพราะลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนสปริงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวลองลองดูกันนะว่าใส่กับ เอส ที ห้า แล้วเหมาะสมไหมนะฮะ ที่เราใส่ล้อไปแล้วนะครับ ก็นี่ฮะเราก็จับมาตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการเช็ครถตรวจรถอีกสักวันหนึ่งแล้วเราก็จะส่งรถกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปรีวิวดูข้างหน้านะครับ ว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับในเรื่องภายในในเรื่องช่วงล่างในเรื่องหม้อน้ำพวกระบบน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ล้อ สิบแปด เปลี่ยนยางให้ดูหนาขึ้นครับ วันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะส่งรถก็คือเราไล่ติดฟิล์มนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์ม Heatguard นะครับ ของเยอรมันเป็นเซรามิกนะฮะ ก็น่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเบอร์นี้มีเบอร์พิเศษ ปกติทั่วไปเบอร์มันจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วโดดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่อันเนี้ยเขาออกแบบมาเพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บางทีก็ใสไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เข้มไปก็เลยกลายเป็นทำเบอร์ค่อมออกมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็นหน้า ห้าสิบ ข้างและหลัง หกสิบ นะฮะ ก็จะดูใสกว่าเดิมหน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะครับ ใครจะบอกว่าเป็นทรงคุณปู่ก็ช่างสีทอง แต่ออกมาแล้วไม่ธรรมดาเลยครับ จากที่เราเนี่ยเคยทำสีบรอนซ์สีดำหรือสีอื่นๆนะฮะไป พอวันนี้เนี่ยได้มาจับรถคันนี้ซึ่งเป็นสีทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาดูดีเช่นกันครับ โจทย์ของลูกค้าคือไม่อยากให้โหลดเลย อันเดิมเนี่ยอยากให้สูงขึ้นด้วยซ้ำแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปยุ่งกับโช้คและสปริงมัน เพราะเหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนชุดโช้คชุดสปริงมา แต่ว่าผมจะแก้ไขโดยการเพิ่มไซส์ยางให้ แล้วก็หาล้อที่ลงตัวให้ เพราะอันเดิมเป็นล้อขอบ สิบแปด แต่ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราใส่เป็น เอส ที ไฟว์ ของ เอ เอ็ม จี นะฮะ เป็น เอส ที ห้า นะครับ หรือที่ใครเรียกกันแบบนี้ ยางเราเพิ่มขยับไซส์ให้ไซส์หนึ่งให้ดูหนาขึ้น รถจะได้ไม่ต้องซุ้มห่าง แล้วก็จะได้ไม่ต้องเตี้ยมาก เพราะว่าจะขึ้นบ้านพี่เขายากนะครับ ส่วนเรื่องอย่างอื่นเราทำช่วงล่างใหม่ทั้งหมด เช็คเรื่องระบบของเหลว เปลี่ยนหม้อน้ำทั้งหมดครับ ส่วนพวกท่อยางที่เกี่ยวกับน้ำมัน คันนี้เนี่ยเหมือนเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเคยมีเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะฮะ แต่ภายในเนี่ยเราจัดการใหม่หมดเลย หุ้มเบาะทำแผงประตูใหม่ เก็บงานลายไม้ใหม่ เก็บงานพลาสติกต่างๆ ที่สี fade พ่นใหม่หมดเลย เป็นสีพลาสติกภายพ่นพลาสติกภายในโดยเฉพาะนะครับ ฟอกพรมซักแผงหลังคา ไล่เก็บรายละเอียดเกือบทุกอย่างภายในเลยออกมาเนียนประมาณนี้นะฮะ ไฟต่างๆ สีภายนอกเราจัดการ clean ให้ขัดสีให้ ฝากระโปรงมีสีบาง สีดันชิ้นหนึ่ง ลูกค้าน่าจะเคยทำสีมาเจ้าของเก่านะครับตอนที่เขาซื้อมา เราก็เลยทำสีฝากระโปรงให้ใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับ ฟิล์มติดเป็นฟิล์มเซรามิกครับ คันนี้เนี่ยลูกค้ามีอายุแล้วอยากจะได้โจทย์แบบว่าวิ่งกลางคืนแล้วไม่มืดจนเกินไป เราเลือกบานหน้าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะเดี๋ยวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่พอแล้ว แสงผ่านเยอะไป มันก็ทำให้ร้อนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่กลบความร้อนด้วยการเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช้เป็นฟิล์มเซรามิกเพื่อกลบปัญหาเรื่องของการวิ่งกลางคืนแล้วดูไม่ชัด ด้านนอกเนี่ยดูดำแบบนี้ ด้านในเนี่ยค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้ออกมาเนียนใสสวยอย่างนี้ คิ้วยางต่างๆ พวกยางขอบหูกระจกต่างๆ ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมด เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้จบไปแสนกว่าบาทนะฮะ ออกมาแบบนี้เลยได้ล้อได้ยางใหม่ช่วงล่างใหม่ ชุดของเหลวหม้อน้ำใหม่ ปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ยใหม่หมดเลยนะครับ ออกมาประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่าไหมสำหรับรถหนึ่งคัน ฝากไว้ด้วย Wheelspec โคราชของเรานะครับจำหน่ายแม็กยางโช้คช่วงล่างทุกอย่างเกี่ยวกับรถเลยครับ สามารถเข้ามาได้ หรือใครอยากจะ restore แบบนี้ก็เข้ามาได้ จะ restore หลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่หรือจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพียง หกเก้าเก้า โปรโมชั่นรถญี่ปุ่น พร้อมไส้กรองก็ยังได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Wheelspec โคราชของเรา search ทุกแพลตฟอร์มว่า Wheelspec โคราชจะเจอผมเลย หรือใครอยากจะทักมาพูดคุยกับผม หรือสอบถามรายละเอียดกับผม ทักมาได้ที่ไลน์ของผมมี at sign นำหน้า เก้าศูนย์ คานะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากด้วยครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ